ใครที่ชอบเมนูญี่ปุ่นค่ะพี่บอกพอให้แล้วเดี๋ยวหัวเราะกันแสนประโยชน์นะคะ
น่ากินค่ะ
หน้าลบ10
ซูชิค่ะ
กลับบ้านไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลงมาสักอาจารย์ก็แดงได้เลยค่ะร้านถัดมาโซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่
อะโวคาโดปั่นค่ะ เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว
ใครที่ชอบเมนูญี่ปุ่นค่ะพี่บอกพอให้แล้วเดี๋ยวหัวเราะกันแสนประโยชน์นะคะ
น่ากินค่ะ
หน้าลบ10
ซูชิค่ะ แล้วก็แพงด้วย
หน้าไม่ได้แต่ใจรักนะคะอยากจะปรับเปลี่ยนการแต่งตัว
พาเพื่อนๆมาเดินชมของกิน ของกินเราเยอะแยะเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นอะไร
ปลาแซลมอนทุกเมนู60 บาทหมดเลย2กล่อง101เอามารวมฝั่งนี้ได้นะจะมีสาหร่ายมีไข่หวานมีปูอัดหนูจะเลือกเป็นปูอัดล้วนก็แพ็คละ100 แล้วก็นับคิวได้อาจารย์จะอยู่ถึงวันที่
เห็นไหมคะ
23 กรกฎาคมเลยค่ะ
น่ากินมากเลย
ใครสะดวกวันเสาร์อาทิตย์วันนี้มาแล้วให้อาจารย์ปรับโหเฮงให้อาจารย์กันคิ้วฟังกันนี้กันมาก
น่ากินค่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินเพื่อนๆดู
ทาโกยากิหนูต้องภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรถูกต้อง
อันนี้จะเป็นปูอัดค่ะแพ็คละ 100 น่ากินทุก
กลับบ้านไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลงมาสักอาจารย์ก็แดงได้เลยค่ะ
อะโวคาโดปั่นค่ะ เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว
ร้านถัดมาโซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่มาดามยีนกางเกงยีนสั้นยาวมีหมด3ส่วน5ส่วนกางเกงทำงานสีเข้มสีอ่อน
อันนี้คืออะไร โรตี
200ทั้งร้าน
กินเยอะแยะเลย
40 บาทหรือจะมาสักคิ้วนะคะ
โอ้น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่เป็นธรรมชาติแค่คิ้วขอบทรงลู
ค่ะเพื่อนๆเดินชมของกิน
แถม
อันนี้จะเป็นทุเรียน
ซื้อหนึ่งแถมกล่อง
กรอบนอกนุ่มใน
แถมแถมกลับบ้านใหม่และเมนูข้าวข้าวหน้าปลากระป๋องข้าว
เพื่อนมาเดินเที่ยวในห้างค่ะวันนี้หยุดค่ะดู ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ มีแต่พูใหญ่ๆเพื่อนๆดู อันนี้ลองมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ ว่าน่ากินแค่ไหนโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินมากเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะวันนี้ลองมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ ว่าน่ากินแค่ไหนโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินมากเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะวันนี้ อันนี้คืออะไรนมฮอกไกโด น่ากิน ค่ะน่ากินมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมจีนนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ กินเยอะแยะเลย น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเดินชมของกิน
ปลาแซลมอนทุกเมนู60 บาทหมดเลย2กล่อง101เอามารวมฝั่งนี้ได้นะจะมีสาหร่ายมีไข่หวานมีปูอัดหนูจะเลือกเป็นปูอัดล้วนก็แพ็คละ100
ทุกอย่างค่ะ
โดน อ้าวใครที่ชอบเมนูญี่ปุ่นค่ะพี่บอกพอให้แล้วเดี๋ยวหัวเราะกามแข็งไปหมดนะคะ
น่ากินค่ะ
หน้าลบ10
ซูชิค่ะ แล้วก็แพงด้วย
หน้าไม่ได้แต่ใจ
พาเพื่อนๆมาเดินชมของกิน
แต่งตัว
อย่างค่ะ
นะคะ20 อย่างโด
เพื่อนมาเดินเที่ยวในห้างค่ะวันนี้หยุดค่ะดู ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ มีแต่พูใหญ่ๆเพื่อนๆดู อันนี้คืออะไรนมฮอกไกโด น่ากิน อันนี้คืออะไรนมฮอกไกโด น่ากิน แล้วก็แพงด้วย
หน้าไม่ได้แต่ใจ
พาเพื่อนๆมาเดินชมของกิน
แต่งตัว
กินเยอะแยะเลย โอ้น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเดินชมของกิน
ปลาแซลมอนทุกเมนูปากหมดเลย2กล่อง101เอามารวมฝั่งนี้ได้นะจะมีสาหร่ายมีไข่หวานมีปูอัดหนูจะเลือกเป็นปูอัดล้วนก็แพ็คละ100กลับบ้านไป โอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลงมาสักอาจารย์กองแดงได้เลยค่ะร้านถัดมาโซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่
อะโวคาโดปั่นค่ะ เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว
และเสื้อท็อปเสื้อผ้าราคาเดียวหมดเลยนะคะทั้งหญิงทั้งชายวันนี้150
ชิมหมูยอค่ะเพื่อนๆก็ให้ชิมยัดเยียดให้ชิมเลยอย่างค่ะ
มาดามยีนกางเกงยีนสั้นยาวมีหมด3ส่วน5ส่วนกางเกงทำงานสีเข้มสีอ่อน
อันนี้คืออะไร โรตี
200ทั้งร้าน
แล้วก็แพงด้วย
หน้าไม่ได้แต่ใจ
พาเพื่อนๆมาเดินชมของกิน
แต่งตัว
นี่ค่ะ เพื่อนมาเดินเที่ยวในห้างค่ะวันนี้หยุดค่ะดู ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ มีแต่พูใหญ่ๆเพื่อนๆดู อันนี้
กลับบ้านไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลงมาสักอาจารย์กองแดงได้เลยค่ะร้านถัดมาโซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่ปลาแซลมอนทุกเมนูปากหมดเลย2กล่อง101เอามารวมฝั่งนี้ได้นะจะมีสาหร่ายมีไข่หวานมีปูอัดหนูจะเลือกเป็นปูอัดล้วนก็แพ็คละ100มาดามยีนกางเกงยีนสั้นยาวมีหมด3ส่วน5ส่วนกางเกงทำงานสีเข้มสีอ่อน
อะโวคาโดปั่นค่ะ เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว อันนี้คืออะไร โรตี
200ทั้งร้าน
ลองมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ ว่าน่ากินแค่ไหนโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินมากเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเรียกน้ำย่อยก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เค้กลอดช่องอันนี้ เอแคร์ลองมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ ว่าน่ากินแค่ไหนโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินมากเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นพวกน้ำพริก นรกปลาย่างแมงดาโอ้มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ
และเสื้อคอปเสื้อผ้าราคาเดียวหมดเลยนะคะทั้งหญิงทั้งชายคนนี้
ชิมหมูยอค่ะเพื่อนๆก็ให้ชิมยัดเยียดให้ชิมเลย เพื่อนมาเดินเที่ยวในห้างค่ะวันนี้หยุดค่ะดู ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ มีแต่พูใหญ่ๆเพื่อนๆดู อันนี้
ใครที่ชอบไปที่ญี่ปุ่นค่ะพี่บอกพอให้แล้วเดี๋ยวหัวเราะกันแข็งไปหมดนะคะ
น่ากินค่ะ
หน้าลบ10
ซูชิค่ะอย่างค่ะ
นะคะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ มีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ
150ทุกตัวมีลายเรียบแล้วก็สกรีนลาย และเสื้อคอปเสื้อผ้าราคาเดียวหมดเลยนะคะทั้งหญิงทั้งชายคนนี้
ชิมหมูยอค่ะเพื่อนๆก็ให้ชิมยัดเยียดให้ชิมเลย มีทุกอย่างเลยค่ะ มีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ
Oversize all about all 150ทุกตัวมีลายเรียบแล้วก็สกรีนลายเสื้อสำหรับ
อันนี้จะเป็นทอดมัน
พี่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่อยากจะเชื่อเสื้อยืดผู้หญิง60นะคะมีทั้งเสื้อยืดกลับบ้านไป โอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลง
อะโวคาโดปั่นค่ะ
อาจารย์ก็แดง
เช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว
โซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่
มีทุกอย่างเลยค่ะ มีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ
Oversize all about all 150ทุกตัวมีลายเรียบแล้วก็สกรีนลาย
ค่ะอันนี้เป็นพวกน้ำพริก นรกปลาย่างแมงดาโอ้มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมาเรียกน้ำย่อยก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เค้กลอดช่องอันนี้ เอแคร์อย่างค่ะ เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้ง น่ากินค่ะ ดูที่ของน่ากินค่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินเพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นปูอัดค่ะแพ็คละ100น่ากินทุกค่ะน่ากินมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมจีนนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะน่ากินมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมจีนนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แพงด้วย พาเพื่อนๆมาเดินชมของกิน ลองมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ ว่าน่ากินแค่ไหนโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกินมากเลย โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดี
ค่ะพี่บอกคอให้แล้วเดี๋ยวหัวเราะกามแข็งไปหมดนะคะ
น่ากินค่ะ
หน้าลบ10
ซูชิค่ะ
ได้รวมได้ตรงนี้รวมได้
น่ากินมากค่ะ
ผู้กองผสมได้กล่องละ 100สนใจก็เชิญได้เลย
เอ็ดแล้วก็มี อารมณ์อยากกินกินบ่อยมากไม่ได้ค่ะน้ำหนักขึ้นเยอะแล้วตอนนี้กินเยอะแยะเลย
40 บาทหรือจะมาสัก
โอ้น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่เป็นธรรมชาติแค่นี้ขอบโคลู
ค่ะเพื่อนๆเดินชมของกินค่ะน่ากินมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมจีนนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ
ข้างๆกับเวทีกลางกลับบ้านไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนดูหน้าเด็กลงมา
อะโวคาโดปั่นค่ะ
อาจารย์ก็แดงได้เลยค่ะ
เมื่อเช้ากินไปแล้วค่ะน้ำมะพร้าว
ร้านถัดมาโซนแฟชั่นเรามาอยู่กันที่โรตีโรตี
นี่ค่ะ เลยค่ะเพื่อนๆ
หรูหราอลังการงานสร้าง
เพื่อนๆมาเรียกน้ำย่อยก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เค้กลอดช่องอันนี้ เอแคร์กินเยอะแยะเลย โอ้น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเดินชมของกินอย่างค่ะ